ห้า สูตรสมุนไพรใกล้ตัว แก้ปัญหาผมร่วงอย่างได้ผล หนึ่ง ทองพันชั่ง ทองพันชั่งเป็นสมุนไพรที่นิยมนำมาใช้แก้ปัญหาผมร่วงมากที่สุด เพราะสามารถหยุดผมร่วงได้ดี และช่วยบำรุงให้เส้นผมกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง โดยนำใบทองพันชั่งประมาณหนึ่งกำมือ มาล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นนำมาตำให้ละเอียดจนมีน้ำออกมา เติมน้ำอุ่นลงไปเล็กน้อย แล้วคนให้เข้ากัน จะได้น้ำสมุนไพรทองพันชั่งสำหรับหมักผม นำน้ำสมุนไพรที่ได้มาชโลมให้ทั่วหนังศีรษะและเส้นผม แล้วหมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง ล้างน้ำให้สะอาด แล้วสระผมตามอีกครั้ง ควรทำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง จะได้ผลลัพธ์ที่ดีมาก สอง ขิง ขิงเป็นสมุนไพรที่มีส่วนช่วยในการบำรุงรากผมให้แข็งแรง และสามารถกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมได้เป็นอย่างดี จึงสามารถนำมาใช้เพื่อแก้ปัญหาผมหลุดร่วงได้ โดยนำขิงแก่หนึ่งแง่งมาผิงกับไฟอ่อนๆ จนอุ่นและมีกลิ่นหอมมากขึ้น จากนั้นนำขิงแก่ที่ได้ไปตำให้ละเอียด จนมีน้ำมันของขิงออกมา ห่อขิงที่ตำแล้วด้วยผ้าบางๆ โดยห่อในลักษณะของลูกประคบ จากนั้นนำมาประคบลงบนศีรษะ โดยเน้นบริเวณโคนผมมากเป็นพิเศษ ประคบให้ทั่วทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ล้างน้ำให้สะอาด และสระผมตามอีกครั้ง สาม มะกรูด มะกรูดจะช่วยให้เส้นผมมีความแข็งแรงมากขึ้น จึงสามารถลดการหลุดร่วงได้ดี และทำให้เส้นผมมีความนุ่มสลวยยิ่งขึ้นอีกด้วย โดยนำมะกรูดสดๆประมาณ สี่ถึงห้า ลูกมาล้างน้ำให้สะอาด โดยไม่ต้องปอกเปลือก จากนั้นนำมาต้มในน้ำร้อนจนผลมะกรูดนิ่ม แล้วห่อด้วยผ้าขาวบาง คั้นเอาแต่น้ำมะกรูด นำน้ำมะกรูดที่ได้มาชโลมให้ทั่วหนังศีรษะ โดยเน้นบริเวณโคนผมมากเป็นพิเศษ หมักทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที แล้วล้างออกให้สะอาด และสระผมอีกครั้ง แนะนำให้ทำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง จะได้ผลลัพธ์ที่ดี สี่ ดอกอัญชัน ดอกอัญชันจะช่วยกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงเส้นผมมากขึ้น ส่งผลให้เส้นผมมีความแข็งแรง และลดการขาดหลุดร่วงได้เป็นอย่างดี และสามารถกระตุ้นให้เส้นผมงอกใหม่ได้อย่างรวดเร็วกว่าเดิมอีกด้วย โดยนำดอกอัญชันประมาณหนึ่งกำมือ มาตำให้ละเอียด ผสมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย นำน้ำดอกอัญชันที่ได้มาชโลมให้ทั่วหนังศีรษะและเส้นผม นวดเบาๆสักพัก หมักผมทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที จากนั้นล้างออกให้สะอาด แล้วสระผมตามอีกครั้ง วิธีนี้สามารถทำได้บ่อยครั้งตามต้องการ ห้า ว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้จะช่วยบำรุงเส้นผมให้มีความแข็งแรงและลดการขาดหลุดร่วงได้ดี นอกจากนี้ยังช่วยให้เส้นผมมีความดกดำและเงางามมากขึ้นอีกด้วย โดยนำว่านหางจระเข้ สามถึงสี่ ใบมาปอกเปลือกออก นำเอาวุ้นใสๆที่ได้มาล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นบีบให้เหลวเป็นเนื้อเดียวกัน นำวุ้นที่ได้มาชโลมให้ทั่วหนังศีรษะ เน้นบริเวณโคนผมเป็นหลัก จากนั้นหมักทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วล้างออกให้สะอาด และสระผมตามอีกครั้ง ควรทำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง จะให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด